มนุษย์ต่างดาวเป็นมิตรหรือไม่ หรือมีเผ่าพันธุ์ใดที่ไม่เป็นมิตรกับมนุษย์ ประสบการณ์การพบเจอ ยู เอฟ โอ หรือมนุษย์ต่างดาว ตามรายงานพบว่ามีทั้งเผ่าพันธุ์มนุษย์ต่างดาวที่เป็นมิตร และเผ่าพันธุ์ที่ไม่เป็นมิตรกับมนุษย์ บางคนได้กลับมาเล่าเรื่องราวที่พบเจอให้กับคนอื่นได้ฟัง แต่หลายคนไม่มีโอกาส บางคนเสียชีวิต บางคนสูญหายไปอย่างไร้ร่องรอย มีหลายเหตุการณ์การเสียชีวิตของมนุษย์ที่เชื่อว่ามนุษย์ต่างดาวเป็นฆาตกร มีเหตุการณ์ที่น่าสะพรึงกลัวจากการเผชิญหน้ากับ ยู เอฟ โอ จนถึงขั้นเสียชีวิต เหตุการณ์ลึกลับคดีปริศนา เครื่องบิน ซี หนึ่งหนึ่งแปด เมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายน ปี หนึ่งเก้าห้าเก้า เวลาประมาณ สิบแปดจุดสามศูนย์ น เครื่องบินขนส่งรุ่น ซี หนึ่งหนึ่งแปด ขนาดใหญ่ของกองทัพอากาศสหรัฐ ซึ่งประกอบด้วยลูกเรือสี่คน ได้ทะยานขึ้นจากฐานทัพอากาศแมคคอร์ ใกล้เมืองทาโคมา รัฐวอชิงตัน และบินไปทางทิศใต้เหมือนวันปกติ อีก สิบห้า นาทีต่อมา เจ้าหน้าที่หอบังคับการที่ฐานทัพอากาศได้ยินเสียงวิทยุขอความช่วยเหลือว่า เมเด เมเด เรายิงบางอย่าง และบางอย่างยิงเรา เจ้านี่ล่ะ จากนั้นเสียงก็เงียบหายไป จากการค้นหาก็พบเครื่องบินลำดังกล่าว เป็นเศษซากชิ้นเล็กชิ้นน้อย กระจัดกระจายอยู่ข้างภูเขาคาสคอร์ ทางตะวันตกเฉียงใต้ของยอดเขาเรเนีย ลูกเรือทั้งสี่คนตายหมด แต่ที่น่าสงสัยก็คือ อะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้เครื่องบินตกกันแน่ จากการตรวจซากเครื่องบินยังพบว่า มีเศษโลหะบิดเบี้ยวและการไหม้เกรียมกระจัดกระจาย เหมือนชนกับอะไรบางอย่าง เข้าอย่างจัง ซึ่งมันไม่ใช่เครื่องบิน ไม่ใช่ฝูงนก ไม่ใช่กระแสลมแรง จากคำให้การของพยานที่อยู่ในบริเวณดังกล่าวบอกว่า พวกเขาได้ยินเสียงประหลาดในพื้นที่เกิดเหตุ ตามด้วยเห็นวัตถุลึกลับส่องแสงสว่างจ้า หลายลำบินวนไปมาบนท้องฟ้า พวกมันเดินทางด้วยความเร็วสูงและรวดเร็ว สอดคล้องกับเรดาร์ของกองทัพที่จับสัญญาณว่าบริเวณเครื่องบิน ซี หนึ่งหนึ่งแปด บินอยู่นั้น ได้มีแสงกระพริบแปลกๆ สามถึงสี่ ลำอยู่ใกล้กัน ก่อนเครื่องบินจะตก อย่างไรก็ตาม สุดท้ายแล้วกองทัพอากาศได้เก็บความลับเครื่องบินตกเอาไว้ ไม่ให้สาธารณชนได้รับรู้ แต่ก็ยังมีผู้แอบสืบรู้จนได้ จนถึงบัดนี้ปริศนาดังกล่าวยังไม่ได้รับการแก้ไข และกลายเป็นเรื่องลึกลับที่เกี่ยวกับ ยู เอฟ โอ เรื่องหนึ่ง มีเหตุการณ์ที่น่าสยองขวัญอีกเหตุการณ์หนึ่ง เมื่อวันที่ เจ็ด มกราคม ปี หนึ่งเก้าสี่แปด ในรัฐเคนตักกี้ ตลอดทั้งวันมีรายงานแจ้งจากประชาชนในเมืองแมริเวล ไอลิงตัน โอแวนโบโร และหมู่บ้านอื่นๆแถบนั้น แจ้งเข้ามาว่าพบจานบินส่องแสงขนาดใหญ่เคลื่อนตัวอย่างช้าๆ เหนือท้องฟ้า โดยรายงานนั้นเริ่มเกิดขึ้นเมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสิบห้านาที โดยมีผู้แจ้งไปยังสถานีตำรวจและฐานทัพอากาศกอตแมน ซึ่งฐานทัพอากาศยืนยันว่าในเวลานั้นไม่มีเครื่องบินใดๆอยู่ในบริเวณที่รับรายงานดังกล่าว และในเวลาต่อมา สิบสามนาฬิกาสามสิบห้านาที เรดาร์ของฐานทัพกอตแมนได้ตรวจพบจานบินลึกลับกำลังบินใกล้เข้ามายังสนามบินทางตะวันออกเฉียงใต้ด้วยความเร็วสูง จานบินที่ว่าส่องแสงเป็นวงกลม มีเส้นผ่าศูนย์กลางราว หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร ซึ่งในเวลาต่อมา เรืออากาศเอกโทมัส แมนเทล และเครื่องบินรบมัสแตง เอฟ ห้าสิบเอ็ด ได้ติดตามเจ้าจานบินลึกลับลำนั้น และการติดต่อครั้งสุดท้ายของเขาที่มายังหอบังคับการก็คือ พระเจ้ามันน่าอัศจรรย์มาก มันอยู่เหนือผมพอดี มันใหญ่โตมโหฬารมาก ผมกำลังพยายามไปถึงมัน มันกำลังบินขึ้นสูง มันบินสูงขึ้น มันเริ่มร้อน ร้อน ร้อนมากทีเดียว ผมทำ จากนั้นก็เงียบไปเลย นี่เป็นคำพูดจากหนังสือพิมพ์ท้องถิ่น เกี่ยวกับคำพูดของเขา แต่คำพูดจริงๆที่เขารายงานมายังหอบังคับการก็คือ เขามองเห็นจานบินเหนือศีรษะและเคลื่อนที่เร็ว เขาบอกว่าเป็นวัตถุโลหะขนาดใหญ่ ก่อนที่รายงานจะหายไป ผลสุดท้ายเครื่องบินมัสแตงของแมนเทล ได้ดิ่งเป็นแนวตั้งฉากลงพื้นที่ฟาร์มแห่งหนึ่ง เมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาสิบห้านาที และเกิดระเบิดขึ้นเป็นซากเล็กซากน้อย ศพของเขาพบในห้องนักบิน และจากรายงานพบว่ามีรูและรอยขีดข่วนที่เกิดจากความร้อนสูง ปรากฏในซากเครื่องบิน เหมือนกับว่าเครื่องบินลำนี้ถูกโจมตีจากรังสีสังหารบางอย่าง แน่นอน ทางการของสหรัฐตั้งสมมติฐานว่าสิ่งที่เครื่องบินมัสแตงของแมนเทลติดตามนั้นเป็นบอลลูนตรวจสภาพอากาศ หรือไม่ก็อาจจะเป็นอาทิตย์ทรงกลดที่เกิดขึ้นบนท้องฟ้าอันเนื่องมาจากผลึกน้ำแข็งที่ลอยขึ้นในชั้นบรรยากาศ แต่เรื่องทั้งหมดก็ยังคงเป็นความลับ และเหตุการณ์ในครั้งนี้ได้รับการกล่าวขานว่าเป็นเหตุการณ์การตายของคนที่จำเลยเป็น ยู เอฟ โอ เหตุการณ์สยองเกิดขึ้นอีกที่หนึ่งที่กรุงเตหะราน ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดหก ปรากฏการณ์ตรวจจับเห็นภาพจานบินขนาดยักษ์ที่เมืองเตหะราน เมืองหลวงของประเทศอิหร่าน ในตอนเช้าของวันที่ สิบเก้า กันยายน ปี หนึ่งเก้าเจ็ดหก โดยในวันนั้นได้มีรายงานทางโทรศัพท์จากพลเมืองว่า พวกเขาได้พบเห็นสิ่งประหลาดบนท้องฟ้าที่มีแสงจ้า และเมื่อทางการตรวจสอบก็พบว่าในช่วงเวลาดังกล่าวไม่มีเฮลิคอปเตอร์ ทำให้ตอนแรกสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นเพียงดาว แต่หลังจากนั้นก็มีรายงานจากหอควบคุมที่สนามบินนานาชาติว่า มีเจ้าหน้าที่พบเห็นวัตถุสว่างมากที่มีขนาดใหญ่กว่าดาว ทำให้ทางการตัดสินใจส่งสองเครื่องบินรบ เอฟ โฟร์ Phantom ทู ออกไปติดตาม โดยระยะทางห่างประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ไมล์ ทางตะวันตกของกรุงเตหะราน จากนั้นเครื่องบินรบก็รายงานเป็นระยะระยะ ซึ่งเห็นได้ชัดว่าการปรากฏตัวของจานบินได้รบกวนคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ทำให้การสื่อสารขัดข้อง และได้ยินไม่ชัด และแล้วสองเครื่องบินรบก็ได้หายสาบสูญทันที หลังจากที่ได้ติดตามมัน ไม่มีการพบร่องรอยสองเครื่องบินดังกล่าวเลยแม้แต่น้อย ไม่พบเศษซาก จากการสอบถามผู้ที่อยู่อาศัยในบริเวณนั้น ก็บอกว่าพวกเขาได้ยินเสียงดังและแสงจ้าเหมือนกับสายฟ้า อีกเหตุการณ์หนึ่งที่น่าสยองขวัญไม่แพ้กันกับกรณีเครื่องบินหายที่เตหะราน แต่ยิ่งใหญ่กว่าก็คือ เหตุการณ์เริ่มขึ้นเมื่อวันที่ สามสิบ มีนาคม ปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ เหตุการณ์โดยรวมคล้ายๆกันคือ มีการพบเห็นจานบินและมีคลื่นประหลาดที่เบลเยียมในช่วงกลางคืน นอกจากนี้ยังมีการถ่ายภาพและมองเห็น ยู เอฟ โอ รูปทรงสามเหลี่ยม หรือไฟสามดวงเคลื่อนไปมาในกรุงรัสเซล และไฟมีการเปลี่ยนสีเป็นสีแดง สีเขียว สีเหลือง ไฟทั้งสามดวงนั้นเรียงตัวเป็นสามเหลี่ยม โดยมีประชากรพบเห็นเป็นจำนวนมากกว่า หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย คน และมี สองพันหกร้อย คนที่เขียนรายละเอียดในสิ่งที่เขาเห็น เหตุการณ์ดังกล่าวทำให้ทางการเบลเยียมต้องออกมารายงานรายละเอียดเกี่ยวกับเหตุการณ์ในวันนั้น มีการส่งเครื่องบินรบ เอฟ สิบหก ออกไปสังเกตการณ์ และอีกเช่นเคย มีรายงานที่ติดต่อจากเครื่องบินนั้นถูกสัญญาณรบกวน ก่อนที่จานบินลึกลับนั้นจะบินหายไปด้วยความเร็วที่เหลือเชื่อ ว่าจะมีเครื่องบินในโลกสามารถทำแบบนี้ได้ เช่นเคยทางการปิดข่าว บางคนบอกว่านี่คือรูปถ่าย ยู เอฟ โอ ที่สมจริงที่สุดเท่าที่เคยมีมา แต่ก็มีบางคนบอกว่านี่คือภาพปลอม โดยใช้คอมพิวเตอร์กราฟิก โปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดในคลิปต่อไป เราจะสืบค้นหาความจริงมาเปิดเผยให้ทุกท่านได้ทราบครับ